อ่าตั้งใจ
หยิบปากกาขึ้นมาครับท่านครับแล้วก็
ตั้งใจฟังครับ
อิมังครับ อิมัง พินทุกัปปัง กะโรมิ อิมัง พินทุกัปปัง กะโรมิ อิมัง พินทุกัปปัง กะโรมิ อ่ะ มีอีกผืนหนึ่งก็หยิบผืนอีกผืนหนึ่งขึ้นมาครับ ผ้าเช็ดตัวเราจะมีหลายผืนได้
อืม
อ่าฮะ
ทำเหมือนเดิมครับ
อิมัง พินทุกัปปัง กะโรมิ อิมัง พินทุกัปปัง กะโรมิ อิมัง พินทุกัปปัง กะโรมิ อ่าฮะ
มีชิ้นไหนเหลืออีกไหม
ใครมีผ้าอะไรแปลกๆไหม
<laughs> มีเหลืออีกไหม
รัดประคตเนี่ย ขออธิษฐามิ อิมานิ ปาลิขาละโจลานิ อธิษฐามิ อิมานิ ปาลิขาละโจลานิ อธิษฐามิ อ่า เรียบร้อยครับ สามครั้งแล้วนะ ทีนี้เอาย่ามเนี่ยกับผ้าที่อยู่ในห่อผ้าอาศัยเนี่ยไว้ด้วยกันครับ คืออันเนี้ยเดี๋ยวจะทำอีกกระบวนการหนึ่งชื่อว่าการวิกัป คือการทำให้เป็นสองเจ้าของ เดี๋ยวรอ รอ เรารอย่ามอีกสองลูกถ้ามีนะครับ อันนี้บวชก่อน อันนี้บวชหลังนะครับ อันนี้บวชก่อน อันนี้บวชหลังนะครับ ผมขอให้คนบวชก่อน ถือผ้าที่ยังไม่ได้อธิษฐานขึ้นมาไว้ในมือ โอบเอาไว้ขึ้นมาเลยครับ โอบไว้ขึ้นมากับตัว แต่ว่าพินทุหมดแล้วนะ
ทุกชิ้นเลยครับ ทุกชิ้นเลย
เอานะครับ ถือไว้หมดแล้วนะครับ ผ้าที่พินทุแล้ว แล้วก็แต่ยังไม่ได้อธิษฐานอะไรถือไว้ในมือนะครับ ถือขึ้นมานะครับ ผมขอให้พูดตามผมนะฮะ คนที่บวชก่อน อิมานิ จีวรานิ ตุยหั่ง วิกะเปมิ อิมานิ จีวรานิ ตุยหั่ง วิกะเปมิ อิมานิ จีวรานิ ตุยหั่ง วิกะเปมิ อ๋อ เอ้ย เอ่อ โอเค คุณจาน เข้าใจภาษาอังกฤษไหม Into in your hand, all of them have this. Okay, have to hold hold it, hold it, and then you repeat after me. อิมัง อิมานิ จีวรานิ ตุยหัง วิกะเปมิ อิมานิ จีวรานิ ตุยหัง วิกะเปมิ โอเคครับ ทุกคนทำแบบนี้หมดแล้วนะครับ ผมขอให้คนที่บวชก่อน ยื่นผ้าให้กับคนที่บวชที่หลังครับ
อ่ายื่นผ้าครับยื่นผ้าให้ครับ
ยื่นผ้าให้กับเขานะครับ
ทั้งหมดเลยครับนานละ
Uh, could you offer the robes to him, all of them? Thank you about that. And then เอ่อขอโทษครับเอ่อคนที่ถือผ้าอยู่นะครับ คนที่บวชที่หลังให้พูดตามผมนะครับ อิมานิ
อิมานิ
จีวรานิ
จีวรานิ
ไมหัง
ไมหัง
สันตกัง
สันตกัง
ปริภุญชทวา
ปริภุญชัตวา
วิสัชเชทวา
วิจัเจตวา
ยะธาปัจจยังวา
ปัฏฐา
กะโรถะ อิมานิ
มานิ
จีวรานิ
จีวรานิ
ไมหัง
ไมหัง
สันตกัง
สันตกัง
ปริภุญชทวา
ปริภุญชัตวา
วิสัชเชทวา
วิจัเจตวา
ยะธาปัจจยังวา
ยัตถาปัจจยังวา
กะโรถะ
กะโรถะ
อิมานิ
อิมานิ
จีวรานิ
จีวรานิ
ไมหัง
ไมหัง
สันตกัง
สัตตกัง
ปริภุญชทวา
ปริภุญชัตวา
วิสัชเชทวา
วิจัเจตวา
ยะธาปัจจยังวา
ยัตถาปัจจยังวา
กะโรถะ